พอแล้วสิลงเล่นน้ำสุอย่าลงเด้อมันสิตก
หมายถึง
ภาพพอมาอั่น เล่นน้ำพี่น้อง
มันเดียวบันได
มันเลิกว่าล่ะพ่อ มันเลิกว่าล่ะ
คุณยายก็ไหวเป็นอยู่ ท่วมหัวแล้วคุณแล้ว
เนี่ยบันไดที่กัน
อย่าไปลงเด้อสู
แล้ว ลง
พูดน่ะพอแล้วเล่นน้ำ
สิยังไงเพิ่น
เฮ้ยอย่าไปยางเด้อตะคริวกินได้ยามมื้อเช้าพ่อ สูอย่าลงเด้อมันตายเด้อ แต่พ่อใหญ่ก็เลิกหนียับไกลไกลไกล
ออกกำลังย่ำเก่ากัน
ตะคริวสิกินแล้ว พ่อใหญ่เราว่ายน้ำเป็นแต่ของว่ายบ่เป็นเนาะ
ไปอีกแล้ว
อืม
มีตัวบาน
<laughs>
โอ้
น้ำสกปรกบ่ล่ะ น้ำสกปรกบ่ล่ะ
น่ะ ทุกบกอยู่เลย
ทางล่างคุณทางล่างคุณ
อย่าให้ควายมาลงเด้อ
โอ้ย
ผมมีควายผมมีงัวแล้ว
มีแต่ขี่ควายอ่ะมันมี
ขี่ควายเอามาให้ปลากิน
เอาปลามันอยู่พ่อคือบ่เอาอันน้ำไผ่มาโปกไว้บ่ต้องเล่น
ว่าอยากกินอยากกินคือ
ตกปลาบ้านเนี้ย
น้ำไผ่อ้อมเนี่ยคุณน่ะ
กระน้ำไผ่อยู่คนอื่นเขามาเขาก็สิมาอั่นวานลงคือกันตัว
สร้างหัวมัน มาแต่ใหญ่เห็น
ปลามันไปใส่หมดล่ะคือบ่เห็น
ใต้ดิน ก็อย่างว่าบางอย่างที่เราปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ใส่เห็นแต่ตัวน้อย
ปลาดุกมีปลาดุกเห็นอยู่
ๆแต่ว่าสงกรานต์มันก็สิมีอยู่ล่ะวะพ่อ
สงกรานต์ก็สิขี้แล้ว
ไอ้อาร์ต
ปลานิ่
ไอ้อาร์ต
โอ้โหเร็ว
ปลาสลิดก็หลายเอามาปล่อยอยู่
นั่นแหละสงกรานต์
วานอย่าเอามาวานมันบ่กินดอกมันย่านคน
ลาว่านเห็นแล้วไอ้อาร์ตก็ว่านอีก
สงกรานต์มันนั่น
นั่นเดี๋ยวปลาหน่อยบ่เห็นสิพ่อ
สงกรานต์สิได้กินอยู่ดอก
ต้องการล่ะ
พูน สงกรานต์น้ำแห้งมากินปลาเด้อพี่น้อง ทางเทิงกับบ่ท่านใดอัน
นี่เดี๋ยวปลา
อืม ทางเทิงกับน้ำบ่ท่านได้แห้งเขาเจ้าก็สอนเขียดแต่ให้แต่หน้าอยู่ ฮะ
มึงจะดึกว่าพี่เด้อเบ็ดอ่ะ
เอาอย่าดึกเบ็ดเด้อ
เบ็ดบ่ได้เอามา
อยู่นี่บ่มีน้ำเลย
บ่ดึกประมาณนี้
อ๋อบอกหลานเนี่ยมันมาใส่ปลาติ ไม่พอ
เขาบ่ได้ยิน
หมาไปใส่อีกุชี่ไปใส่
นั่นแหละลงไปกินน้ำด้วยนะ
ใส่กุชี่ไปกินน้ำตรงไหน
ไหวกบ
เมื่อย
พ่อ คันที่หาว่าคันที่หา
เฮ้ย
คันหา
กุจี้คือเปียกวะ
ปูนทางพุ่นเขาเจ้าก็สอนเขียดตาให้ตาพี่น้อง
เอ้ยกูจีไปเลยนะ
กุชชี่มาแล้วกุชชี่มาเลยนะกุชชี่กุชชี่กุชชี่ กุชชี่ไปไหนวะ อันทางพุ่นเขาเจ้าอันปูนมีเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงไฮ่ทงนา เขาเจ้าก็มายำแมงจะเตาอยู่ มันยำแมงจะเตา
มาจม
ออกมาทงไฮ่ทงนาก็มีความสุขอยู่พี่น้อง ปูนทางพุ่นเขาเจ้าก็มาเฮ็ดเถียงไฮ่เถียงนาอยู่
คันหา
เจ้าของก็มานอนเล่นอยู่อั่น อยู่เปอยู่อูพี่น้อง ก็มีความสุขดีอยู่มานอนอยู่เล่นอยู่เปอยู่อูเนาะค่ะ ก็อันทางนี้พ่อกับเพิ่นก็เอาเฟี้ยงไว้ให้อันงัวให้ควายเพิ่น เอาเฟี้ยงไว้ให้งัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มานอนเล่นนอนนี่อยู่หน้าบางเทื่อ เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซื้อหน้าไว้ก็บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดดอกแต่ว่าก็ผู้ใดเขาเจ้าอยู่ก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็สร้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีหนองน้ำหนองปลาเขาเจ้าก็ เลี้ยงปลา เฮ็ดนา ปลูกบักหุ่งปลูกผักปลูกหยังอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ แม่แบบว่าบรรยากาศดีดีแต่ว่าเจ้าของบ่มี ก็บ่แม่นว่าบ่มีโอกาสดอกก็มีโอกาสแต่ได้มาเป็นบางเทื่อบางคราวเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาเป็นบางเทื่อบางคราว ก็พ่อได้ออกมาส้มมาหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ้านอยู่จันทน์ก็มี บางเทื่อก็อยู่จันทน์ก็ได้มาคราวเดียวอยู่สารคามก็ได้มาคราวเดียวบุรีรัมย์ก็ได้ไปคราวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ไปหม่องละคราวสองคราวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเจ้าของก็อยู่สวีเดนพุ่นละหลายกอเนาะค่ะเนาะจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้เพราะว่า ไปเที่ยวบ้านเจ้าของล่ะค่ะบ้านที่เคยอยู่อันนี้ก็น่าเจ้าของคือกันค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม madam mem sweden เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ